แฟนผมสวยมาก สวยมานานแล้ว สวยตั้งแต่ผมยังอยู่ขอนแก่นอยู่
โอ้โห
ใช่ ชอบมากคนนี้ <laughs>
เป็นไงคะ เปิดตัวแฟน feedback เป็นไงบ้างคะหลังจากเปิดตัวแฟนสุดฮอต
feedback ดีมาก แต่มีบางคนเข้าใจผิดนะ
คนหลายคนเชื่อ
เอาไปเชื่อ
หลายๆคนเชื่อ
แปลว่ามีคนเชื่อจริง
มันก็มีคนเชื่อจริงๆอ่ะเฮ้ยผมไปไหนก็แบบบางคนนะครับแบบแถวๆบ้านผมอะไรเงี้ย เฮ้ยจริงเหรออะไรเงี้ย มันจะจริงได้ไงนั่นอั้มพัชราภานะครับ
เอ้าเขาก็เอาเลิก
มีคนเข้าใจผิดเยอะ
<laughs>
กับคนนั้นไปแล้วมาคนนี้เลยเห
ไหมอะ
นะ
รออะไรใช่ไหม
ก็เป็นจังหวะพี่อ้ำโสดพอดีมั้ง
ๆแล้วเราโสดหรือเปล่า
พี่เราสวยไง
แล้วเราโสดหรือเปล่าไหม
ฮะ
แต่เราไม่โสดไง
สวัสดีเอาคุณตอบไปดีนะ
หูไม่ค่อยดีเลยช่วงนี้
เออเราโสด
<laughs> ฟังไม่ค่อยได้ยินเลย
แล้วกระแสในคอมเมนต์บอกว่าเป็นพ่อบ้านใจกล้าคิดยังไงกับคำนี้คะ
นะ พ่อบ้านใจกล้าผมรู้ใครมาเม้น
เออ อ่า
มีเพื่อนๆผมอะไรพี่เต๋าดราก้อนไฟอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ไม่แต่มันก็มีดราม่าอยู่นิดนึงว่าแบบเหมือนแบบเขาบอกว่าเออกับพี่อ้ำอ่ะเราลงรูปเปิดตัวได้ชัดเจนแต่กับปุ๊กอะไรอย่างเงี้ย
นะ มันเราก็ต้องดูด้วยว่าอะไรมันเป็นความจริงอะไรเราล้อเล่นใช่ไหม
อ่า
ครับคือคนถ่ายก็คือปุ๊กลุกนั่นแหละ เขาเป็นคนถ่ายให้แคปชั่นเขาก็เป็นคนช่วยคิด
แต่เขาบอกว่ามันแนบชิดเกินไปหรือเปล่ามันใกล้เกินไปหรือเปล่า
นะ ผมมันใกล้ชิดกันมานานแล้วครับ สนิทกันก็พี่น้องกันแหละครับ
แล้วทำไมเราไม่ค่อยเห็นรูปกับปุ๊กเลยเนาะอะไรอย่างเงี้ย
ปุ๊กเหรอผมลงอยู่นะ
แต่ไม่เยอะ
แต่ไม่เยอะไงมันไม่ได้แบบแนบ
แต่มันนานทีอะไรเงี้ย
ไม่จริงๆจริงๆเราแบบสนิทกันเราก็
ชิดเหมือนตอน
กับพี่อ้ำมันเป็นจังหวะเฮ้ยคิดออกตลกพอดีไงเราก็เลยถ่ายกันครับจริงๆไปเที่ยวก็แบบพักผ่อนไปชิลกัน
แล้วอย่างเวลามีคนมาเข้าใจผิดเราบอกปุ๊กไหมคะว่าเออเนี่ยมีคนมาถามคิดว่าเรา
อ๋อไม่เลยคือเรารู้แล้วเราทำอะไรก็ปุ๊กเป็นคนถ่าย ใช่
แต่ปุ๊กก็เข้าใจทุกอย่าง
พี่อ้ำก็พี่เราอยู่เข้าใจอยู่แล้วนะฮะ
แต่ทริปนี้เหมือน
นางขำใช่ไหม นางขำมากกว่าใช่ไหม
ได้นางขำมากกว่า
แล้วไม่เห็นไหม
ก็นางเป็นคนถ่ายเนาะฮะ
แล้วไม่เห็นไหมแบบว่ามีคนคอมเมนต์ดราม่าหรืออะไรอย่างเงี้ยเข้าใจผิดบ้าง
อ๋อก็มีเห็นบ้างมันก็มีอยู่หลายกลุ่มมีอะไรเงี้ยก็ไม่เป็นไร ครับเพราะว่าส่วนใหญ่เขารู้ว่าเราหยอกกันเราเล่นกัน ใช่ก็เป็นพี่ในกลุ่มเที่ยวกันอย่างเงี้ยเกือบ10 ปีแล้วอ่ะ ก็ลงรูปกับพี่อ้ำประจำทุกทริปคือต้องมีแบบเนี้ยฮะ
แต่ทริปนี้ก็ได้เห็นความสวีทของคู่เราเนาะถึงจะแบบคนละช็อตสอง
ไหนบอกไม่มีรูปเห็นได้ยังไง
เอาก็คนละช็อตสองช็อตไง
เออ
เอาเหรอ
รับรู้ได้
นิดหน่อย
เป็นทริปที่เหนื่อยมากรู้ป่ะ
แข่งกันแซ่บ
คือผมเป็นผู้ชายคนเดียวในกลุ่ม ผมเลยต้องเป็นตากล้องที่แบบโอ้โห ทั้งบินโดรนทั้งอะไรแบบ
ไม่เป็นคน
อ้าวไหนบอกว่าพี่อ้ำเป็นช่างภาพประจำกลุ่ม
ฮะ
หรือนั่นแค่การแสดง
ไม่แต่ทริปนี้ผมโอ้โห
ได้หมด
หลายอย่างหลายอย่างสาวๆหลายคน
หลายอย่าง อ๋อเป็นพ่อบ้านของทุกคน
ฮะ ใช่ นวดด้วยพี่เราปวดหัวเราก็ต้องช่วยนวดให้ด้วย
ดูแล
ดูแลทุกอย่าง
อ่าฮะ
ที่เราปวดแขนเราก็ต้องช่วยถือกระเป๋าให้
เออสุภาพบุรุษมาก
ครับผม
อืม
แต่ทริปนี้ปุ๊กลุกเธอไม่แพ้ใครเซ็กซี่
แซ่บมาก
อ่า
มาก เป็นไงคะ
เป็นไงคะ
เซ็กซี่อยู่แล้ว
รูปทั้งหมดเราถ่ายใช่ไหมคะ
อืม
รูปทั้งหมดคือเราถ่าย
นะ
เราถ่าย
เกือบทั้งหมด
สแกนแล้ว
อืม
แต่บางรูปพี่อ้ำก็ถ่ายพี่อ้ำก็ขัดใจน้องไม้ถ่ายไม่สวยเลยพี่ถ่ายเองอะไรเงี้ย
ใช่ไหม
เออพี่เห็นเราทนไม่ได้
ทำไมเราถ่ายไม่สวยเรา
แล้วเราได้สแกนทุกรูปก่อนลง
นะ ก็ไม่รู้อะอะไรนะฮะ
ให้สแกนทุกรูป
สแกนทุกรูปแล้ว
อ๋อไม่โตแล้วไม่สแกนนะอยากลงอะไรก็ลง
แต่ว่าบีบ
เวลาผมลงบ้างอย่ามาสแกนผมก็แล้วกัน
เอ
เออไม่ห่วงเหรอ
อ
ไม่หวงไอ้เขารู้อยู่แล้ว
อืมแล้วเราลงภาพแบบเซ็กซี่ของเราเขาห่วงเราไหม
ไม่หวง
เขาถ่ายให้ใช่ไหมถ่ายกันถ่าย
ไม่ห่วงเขา
คือเราไปฟิตเนสด้วยกัน
อ่า
โอ้ยออกกำลังกายหนักมากกว่าจะมีวันเนี้ย
อืม
ทั้งคุมอาหารทั้งออกกำลังกายพักผ่อนอะไรเงี้ยพอมันถึงเวลาที่มันโชว์ได้
อ่า
มันก็แบบอ่ะก็แล้วแต่ก็ดูเอาแล้วกันนะอะไรเงี้ย
อืมผลลัพธ์ของเราจากความพยายามของเรามันคุ้มค่าไหมครับการโชว์ทั้งสองคนเลย
คุ้มค่านะคือมันคุ้มค่ามันขึ้นอยู่กับเรานี่แหละเราเหนื่อยแล้วเราเห็นตัวเราเองพัฒนาขึ้นมีความสุขอะ
เออ
รู้สึกไงที่คนเขาบอกว่าแซ่บแข่งกันสู้กันสุดฤทธิ์
แซ่บสู้
กลุ่มนี้เหรอ
ใช่
เออ
แต่ละคนก็ไม่เคย
ไม้ปุ๊กลุก
เป็นกลุ่มไฟลุก
ยอม
ใส่
หนูก็ไฟลุกอยู่นะ
ไปลุกจริง
เออ
<laughs> ลุกไฟลุก
แหวก
คือเรียกว่าถ้าเกิดเธอเซ็ก
โทษทีนะพอดีผม แพ้ฝุ่น <laughs> เวลาพูดมันจะติดๆหน่อยนิดนึง
คือถ้าเกิดเขาเซ็กซี่มาเราก็ไม่ยอม
<coughs> ไม่ยอมเรายอมได้ไงเราผู้ชายนะเราต้อง
เราต้องเซ็กซี่ยิ่ง
อืม
ถ้าเขามา5เราต้องไป10
กว่า โอ้
เออ
ถ้าเขามา 10 อ่ะ
สบายใจแล้ว
เดี๋ยวทริปหน้าเราไม่ถอน <laughs> ไม่เหลือ
ถ้าทีมหน้าเขาหนักกว่า
ไม่ใส่กางเกงแล้ว
เออ
ไม่ใส่อะไรเลย
ถ้าพี่หน้าเขาใช้มือปิดเราก็ต้องใช้มือปิดอย่างนี้เหรอคะ
ใช่โอ้ยมือมันไม่ได้มัน
ไม่ปิดเลย
เอาละมีคนอยากดูอยู่ตรงนี้
อ๋อมันปิดไม่มิด
แล้วจริงๆอย่างปุ๊กลุกที่แบบ
ฮะ เอาหน้าอกเหรอ
อาจจะ
จะมีทริปอีกอัน
ปุ๊กลุกอาจจะดูแซ่บเป็นพิเศษอย่างเงี้ยเรามีเหมือนสูตรเขาหรือเขาสาวเราถามอะไรเราก่อนไหมคะ
อืม ฮะ ถามเรื่องอะไรพี่
ชุดอะไรที่ลงไปในที่นั่น
อ๋อชุดเหรอไม่มี
หรือเห็นตรงนั้นเราเห็นตรงนั้นหรือว่า
ไม่รู้ ก็เราเห็นตอนถ่ายแล้ว
อ๋อ
ครับไม่เวลาลงรูปสาวเขาเลือกรูปกันอยู่แล้ว
อืม
ครับ
ไม่ได้มีคอมเมนต์ใดว่า
ไม่ได้มี
อย่าอะไรเยอะไปจะกินไป
โตแล้วโตแล้ว
แล้วเราว่าแซ่บไหม
ใช่ แซ่บอยู่แล้วนะ
ทำไมถึงบอกว่าแซ่บ
<laughs> แซ่บอยู่แล้ว
แต่ช่วงหลังก็จะเห็นเราไปทริปกันบ่อยเนาะช่วงเวลาของการพักผ่อนหรือว่ายังไง
มีเวลา
มันเป็นช่วงที่แบบผมปิดกล้องพอดีแล้วเขาปิดกล้องเตรียมถ่ายเรื่องใหม่พอดีเราก็จะมีแกปเวลาอยู่แค่เนี้ย เราอยากไปไหนเราก็ไปกัน
ก็ถ่าย vlog ด้วยในตัว
ก็ไปไม่เสียเวลาถ่าย vlog ไปด้วย
ปีใหม่จะ
อืม
นะ
เที่ยวไหนคะ
ปีใหม่นะฮะ อาจจะไปต่างประเทศกับสถานีนี่แหละเดี๋ยวกำลังดูอยู่ว่าจะได้ไปไหม
อาจจะไม่ได้ไปด้วยกัน หรือไปด้วยกัน
อาจจะไม่ได้ <laughs> ผมไปกับช่อง7ครับ อาจจะไม่ได้ไปด้วยกัน
ไม่แล้วจะมีทริปกับเขาย้อนหลัง
แต่ถ้าผมไม่ได้ไปผมก็คงอยู่ด้วยกันแหละคือฉลองปีใหม่ด้วยกันก็มีกลุ่มเพื่อนๆพี่ๆ ป้าผู้ใหญ่อะไรเงี้ยอยู่ด้วยกัน
เอาพี่ถามข้ามขั้นปีหน้าจะมีข่าวดีไหม
ผมเหรอ ข่าว <chuckles> ยังไม่มี
ข่าวดีคู่เราอะไรอย่างนี้
อ๋อ ยังครับ
เพราะธุรกิจอะไรก็ทำด้วยกัน
อืม ก็จริงๆธุรกิจก็แยกกัน
อ่ะ
ครับแต่มีอะไรจะทำด้วยกันอยู่คือตอนนี้ยังสนุกกับการทำงานอยู่ เขาก็ยังมี passion กับการถ่ายละครเขา เรื่องที่คุยกันส่วนใหญ่เป็นเรื่องละครมากกว่า
ยังไม่พูดถึงเรื่องอนาคตของคู่เรา
ยังไม่ถึงอนาคตตรงนั้นแต่ว่ามันก็เป็นอนาคตในหน้าที่การงานก่อน มีละครก็โทรมาเนี่ยเขาเล่นเป็นแฝดไง
อ่ะ
เรื่องต่อไปเล่นเป็นคนอ้วนคนผอม เขาก็อยากรู้ว่าคนผอมเป็นยังไงคนอ้วนเป็นยังไงอะไรเงี้ยผมก็หาเพื่อนคนอ้วนให้เขาคุยด้วยแบบก็คุยกันเรื่องงานมากกว่า ใช่
ก็เรียกว่าปีหน้าก็ยังโฟกัสที่เรื่องงานไปก่อน
ใช่ครับเรื่องงานไปก่อน
แต่อาจจะเหมือนเขาเรียกอะไรผ่อนคลายโชว์ความหวานมากขึ้นได้ไหม
ใช่ คือเราไม่ได้ตั้งหลักว่าจะต้องเมื่อไหร่ไง มันแล้วแต่ถ้าเรารู้สึกว่าเราพร้อมเมื่อไหร่ก็ได้ <chuckles> ใช่ อืมขอสนุกกับชีวิตก่อน
ค่ะ โอเคค่ะขอบคุณค่ะ